พบกับเรา3คน3ประสานในรายการ
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
สวัสดีค่ะ สวัสดี เริ่มที่เคหสถานเลยได้ไหมวันนี้ทำเคล็ดลับ3ประการเลยเหรอคุณแตง
ครับจงรักจงหลงจงรักจงหลง
คุณทำใครเนี่ย
<laughs> ในจอ FC FC จงรักจงรัก
FC FC รักหลงคุณแตง
ฮวงจุ้ยฮวงจุ้ยฮวงจุ้ย
เจอคุณแตงต้องทักคุณแตงหน่อยนะ
จงลง
เออกรี๊ดกรี๊ดได้ป่ะ
กรี๊ดเลย
สวัสดีค่ะดูโวยวายบ่อยมากเลยค่ะ
เออ เจอคุณแตงปุ๊บบอกพี่รอน
คุณ
เออ
หนูติดตามพี่รอน
ไม่ หรือไม่งั้นก็สวัสดีค่ะคุณแตงดีใจจังเลยดูรายการ Worldwide ที่คุณแตงจัดทุกเย็นเลยค่ะอย่างนี้
เยี่ยมมากเลย
เยี่ยมมาก
เยี่ยมมากเลยรู้ได้ทันที
รู้ได้ทันที
โอ้โห
เออ
แฟนคลับตัวจริง
ตอนแรกยิ้มตอนแรกคุณยิ้มไหม
นี่ ชอบ ยิ้มยิ้ม
แล้ว
ยิ้มยิ้ม
แต่ก็
เออโอเคอ่ะยิ้มเจือนๆแห้งๆไป
อ่ะเข้าเรื่องการวันนี้ สิ่งที่จะนำมา ให้ชม
ครับ
คลาสสิก โรแมนติก ระบติก
อ่าฮะ
กติกแล้วกันอะ
อ่า
อันนี้เรียกว่าพื้น
ปาเก้
ปาเก้ น่าจะเป็นบ้านรุ่นเก่าๆไหม
ใช่ยุคเจ็ด
สมัยนี้ยังมีไหมอะถามจริง
มี
ยังมีอยู่
มี
โอ้
บ้านเมื่อวานยังมีเลย เอ้ยไม่ใช่ดิอาทิตย์ที่แล้วที่เราไปทำงาน
เดี๋ยวที่คอนโดก็มีเนาะ
มี มี
อ่ะ
คอนโดส่วนมากยุคเจ็ดหรือไม่ก็ คนรุ่น80 70
ต้องถามอ่ะ
นี่รุ่นนี้
ทำไมถึงแบบว่า
คนชอบงานไม้ใช่ไหมพี่นัท
มันทนหรือยังไง
มันดูมีเกรด
มีคลาส
มีราคา
นี่
คืออะไรที่คุณใช้ไม้เนี่ยส่วนใหญ่เขาเหมือนว่าดูว่าคุณเป็นคนที่แบบมีความมั่งคั่งร่ำรวย
อืม คุณดูแพง
ดูแพงดูดี
แต่ที่ใช้เยอะเลยนะ ที่ประเทศลาว
ใช่ที่เราไปตรวจราว
ประเทศลาวเนี่ยชอบใช้ไม้มาก
ทุกอย่างเป็นไม้หมด
เอา
คือแบบ
บันได
โอ้โห
ใช่เขาก็เชื่ออย่างนี้จริง
อลังการงานสร้าง
อย่างที่อาจารย์บอกอะอย่างบันไดเขานะใช้ไม้เนี่ยครับอาจารย์บอกสร้างบ้านได้หลังหนึ่งใน
สร้างบ้านได้หลังหนึ่ง
ๆไม้สักใช่ไหมคุณไม้สักป่ะ
ประเทศไทย ทั้งดุ้น
แล้วก็มักมีเสาในบ้านด้วย
โอ้ย
ต้นแบบ
นี่
สองคนโอบอะ
ที่อื่นที่นู้นพื้นข้างๆฝ้าเพดาน
ฝ้าเพดาน
ยังทำเป็นลายปาเก้
โอ้โอ้โอ้
เป็นเสาหมดเป็นไม้เป็นเนื้อไม้หมด
อ๋อ
ยัง
ผนังผนังแบบ
ไม่พอ
ยังไม่
ยังไงอีก
ทำไปทั่วเลยคือแบบเขาเหมือนโชว์ศักยภาพเขาว่าไม้ฉันเยอะอะไม้ฉันเยอะ
ว่ามาฉันเยอะ
อ๋อ
ประมาณนั้น
อ๋ออ๋อโชว์รวยโชว์รวยโชว์มีเงินอ่ะจริงๆจริงๆเออ
เออจริงๆจริงๆถ้าเกิดแบบ ทางประเทศเราเนี่ยคือถ้าเกิดคนมีตังค์เนี่ยเขาจะไปบ้านทุกหลังนะ
บ้านไม้หมด
ที่ไปตรวจนะไม้หมด
ไม่มีปูน
แล้วทำยากซะด้วยอ่ะ
ยาก
กว่าจะปูอย่างนี้ได้กว่าจะสลับสีอย่างนี้ได้
ยาก ยาก ของพี่ไทยนี่ยังเด็กไปเลยเจอที่นู้น
มาทั้งแผ่นใช่ไหม
มาเป็นแผ่นมาเป็นแผ่น
เจอที่นู้นเป็นแผ่นเลยแล้วก็
เออ
นั่นเป็นแผ่น
เซาะร่อง
เป็น
อืม
เป็นหลุมให้
ค่ะ
แบบสอดกล่องเข้าไปได้เลย
มีลวดลายอีก อืม
เออ
ทีนี้ในทางฮวงจุ้ย มัน
ดีไม่ดี
เออดีไม่ดียังไงเอาแค่
อ่า
เห็นแล้วแบบเอาเป็นเราเรามอง
เป็นเราก่อน
มันสลับกันยังไงอะ
คือสังเกตไม้ปาเก้เนี่ยเป็นไม้ที่แบบว่า มันจะสลับแนวตั้งแนวนอน
ค่ะ
ครับ
ตลอดเวลา
ใช่ใช่ใช่
ใช่
เพื่อทำให้เป็นเกิดเป็นลวดลาย
อืม
แล้วก็สำคัญคือถ้าเป็นพื้นสีเดียวกันเนี่ยมันก็ยังมองไม่ค่อยน่าเกลียดเพราะมัน
เออ
ใช่
เป็นสีเดียวกันมันมอง
เออใช่
อ่า
แบบเป็นเพลน
ใช่
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดในรูปจะเห็นว่าบางครั้งเนี่ยมันจะมีแบบปนดำปนอะไรเงี้ย
สีเข้ม
ลีลาเยอะ
ดีนะ
แล้วก็มีสีอ่อนสีเข้มอย่างเงี้ย
อืม
มันทำให้เกิดความเห็นเด่นชัดของชิ้นไม้ คือถ้าเกิดชิ้นไม้นั้นเนี่ย ไม่ใช่เป็นพวกมุมแหลมปลายแหลมก็ไม่ค่อยมีปัญหาใดๆ
ครับ
แต่พอถ้าเกิดคุณเป็นเน้นสีและชิ้นไม้นั้นเนี่ยมีความเป็นมุมแหลมขึ้นมาเนี่ย สิ่งนั้นหรือชิ้นนั้นเนี่ยจะกลายเป็นพิฆาตไป
อืม
นึกออกไหมฮะ
อืม
อย่างจะเห็นว่าสีดำเนี่ย ค่อนข้างชัดเจน
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นชิ้นไม้ที่เป็นค่อนข้างชัดมันมีมุม นะฮะเพราะฉะนั้นมุมเนี่ยที่แทงไปทางไหนก็คือเป็นพิฆาต
อืม
แล้วคนนี้ท่านลองคิดดูดูว่าที่พื้นหรือผนังเนี่ย สีดำที่เขานำมาตกแต่งเนี่ยมันมีจำนวนมากแค่ไหน
อืม
มันก็กระจายไปทั่วพอกระจายไปทั่วเท่ากับว่ามุมเนี่ยมันก็แทงไปทั่วแบบสรุปได้ว่า
อืม
บ้านหลังนั้นทั้งหลังเนี่ย ก็ถูกพิฆาต
อืม
นี่แหละก็คือเป็นสิ่งที่ว่าเป็นพิฆาตในทางฮวงจุ้ยซึ่งส่วนใหญ่เจ้าบ้านเองที่ไม่ได้เรียนฮวงจุ้ยมักจะไม่ทราบ
ครับ
และไม่รู้ว่าสิ่งนี้คือเป็นสิ่งที่อันตราย
ค่ะ
แต่เห็นแบบเป็นเรื่องปกติไปเพราะเราไม่ได้เรียนรู้
ใช่ อืม
ค่ะ
ถ้าใครเรียนรู้อ่ะจะไม่เลือกใช้สีนี้แน่นอนแม้แต่ การจะเลือก เตียงนอน หรือแม้แต่โต๊ะทำงานโต๊ะอาหารเนี่ย
อืม
เราจะหลีกเลี่ยง ไม้ที่มีลวดลายที่แบบมีเป็นเส้นเป็นมุมแหลมอะไรเนี่ยในตัวหรือแม้แต่ที่เป็นตาไม้
ครับ
ค่ะ
เพราะบ้านที่มีตาไม้เยอะๆเนี่ย จะเป็นบ้านที่เรียกว่า จนตลอดเวลา เคยมีอยู่หลังหนึ่งจำได้ที่เราไปตรวจที่จังหวัดอะไรนะ
ทาง ทางเหนือ
ทางตอนเหนือ
อืม
อ่าที่มีตาไม้ใช่ไหม
ตาไม้ทั้งหลัง
ที่มันมอง
แล้วเสร็จแล้วท่านอาจารย์บอกว่าห้ามอยู่เด็ดขาด จำได้ไหมคุณแตงแล้วตอนหลังที่อะไรนะที่ตอนหลังแกทำการไฟฟ้า
ครับ อ่าอ่า ครับ
แล้วตอนหลังเราก็ไปตรวจที่บ้านจริงของท่านอีกทีหนึ่ง
อ่า
เออ เราเคยเจออีกบ้านหนึ่งที่เป็นลักษณะพวกตาไม้
อ่า
แล้วก็ตัวเองต้องถูก ขัง คือส่งลูกเรียน
อ๋อ โดนฟ้อง
ใช่
เรียนกฎหมายแล้วลูกก็
โดนฟ้อง
เป็นคนกลับมาฟ้องพ่อตัวเอง
คือ กลับมาฟ้องพ่อเพราะว่าจะได้เอาสมบัติ
ใช่
เออ
พ่อก็ป่วยด้วย
อืม
ใช่
แล้วก็ต้องไปนอนในคุกด้วย
ใช่
เออ
อืม
ก็คือทำให้เกิดเหตุการณ์เรื่องราวแบบมากมาย อย่างที่คุณตาโตบอกว่าตาไม้บางทีมันมองแล้วเหมือนมีคนคอยจ้องมองตลอดเวลา
มันตาปีศาจ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในบ้านเนี่ยจะไม่มีความสงบสุข
อืม อืมอืม
นะฮะแล้วก็สำคัญคือ ไม่มีทางที่มีโอกาสเจริญรุ่งเรืองหรือมั่งคั่งร่ำรวยได้
ค่ะ
นะเพราะจากตาไม้อันนี้แหละและที่สำคัญคือ
อืม
ส่วนใหญ่ช่างเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มองถึงความเป็นไปได้ว่าไม้ชิ้นหนึ่งเนี่ยมันจะมีปลายกับโคนนึกออกไหม
อืม
บางทีถ้าอย่างว่าเพียงแค่คุณสลับ
โอ้
ไม้ชิ้นไม้นะ
อ่า
อ่าอ่าอ่า
เอาโคนขึ้นเอาปลายลงเนี่ยก็เป็นอัปมงคลเลยนะ
อ่
อัน
อืม
า
นี้เป็นเรื่องที่อันตราย แล้วตาไม้ส่วนใหญ่บางคนชอบเพราะเห็นว่ามันสวยดีแต่จริงๆอ่ะ
ค่ะ
ไม่ดี
ไม่ดีเลย
ไม่ดีในทางฮวงจุ้ย
ไม่ดีทางฮ
อืม
อ่า
วงจุ้ย
อืม
คือคุณสามารถไปตกแต่งแบบเป็นบ้านสวนที่แบบอยู่นอกเมืองได้
อ่าอ่า
ในบรรยากาศที่มีแต่ไม้ได้แต่
คันทรีคันทรี
ได้แต่จะมาเป็นบ้านพักอาศัยในชีวิตประจำวันอ่ะไม่ได้
อืม
อืม
อันนี้เป็นสิ่งต้องระมัดระวังนิดหนึ่ง
ค่ะ
คือบางทีเราไปเจอแบบอะไรนะรีสอร์ท
ใช
อืม่
หรือว่าบ้านพักตาม ในป่าที่มันดูสวยเราชอบแบบเราไปนอนพักแล้ว
อยากมาตกแต่งที่บ้านบ้าง
อย่ามาตกแต่งที่บ้านแต่ไม่สามารถนำมาใช้ได้เหมือนที่ท่านอาจารย์เคยเตือนว่าเวลาคุณไปเที่ยวบ่อนคาสิโนต่างๆแล้วคุณเห็นว่าประดับไฟแบบนี้ตกแต่งแบบนี้มันดูสวยดีแล้วคุณนำกลับมาใช้ที่บ้านอันนี้ผิดเลย
อืม
เออ
เพราะว่าฮวงจุ้ยของบ่อนนี่เป็นฮวงจุ้ยของการทำลายพลังหยาง
อืม
เออ
ว้าว
นะแต่บ้านเราต้องการพลังหยางออฟฟิศต้องการพลังหยางคราวนี้คุณไปจำลองแบบฮวงจุ้ยที่แบบใช้พลังหยินเนี่ย
อืม อืม
ไม่ได้
อ่า
อืม
นะมันจะถดถอยเพราะฉะนั้นจะสถานการณ์จะกลับร้ายเนี่ย
กับตาลปัตรเพราะอาจารย์เรียกกับตาลปัตร
กลับตาลปัตรหมดเลยเพราะฉะนั้น
อืม
อืม
ต้องระวังนิดนึงต้องศึกษาให้รอบคอบก่อน
ครับ
ทีนี้มาถึงเรื่องอุปกรณ์ฮวงจุ้ยวันนี
ครับ วัน้นี้เนี่ยจะมีเคล็ดชิ้นงานอีกชิ้นหนึ่งนะครับของท่านอาจารย์ซึ่งจะนำมาช่วยกระตุ้นในช่วงเวลาของยุคเก้าก็คือ
ค่ะ
ยันแดงเหลือง
อืม
นะฮะถ้าคุณดูจะเห็นว่าเป็นเหมือนกับเป็นยันเขาเรียกว่า
หยินหยาง
ยินหยาง นะฮะ ยันนี้เนี่ยให้ติดได้ในตำแหน่งที่เป็นมงคลก็คือตะวันออกเฉียงเหนือและตะวันตกเฉียงใต้
ค่ะ
นะฮะอันนี้เป็นยันที่ช่วยกระตุ้นในเรื่องของความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานแล้วก็ให้เกิดความมั่งคั่งร่ำรวยได้นะฮะ
อืม
ยันนี้คือติดในระดับสายตาคราวนี้วิธีการติดเนี่ยบางคนถามเพราะว่าไม่ทราบจะติดยังไง
อ่าฮะ
นึกออกไหมเพราะว่า
อ๋ออ๋ออ๋อ
มันมองภาพ
จะเอาแดงไว้ตรงนี้ดีหรือจะเอาพริกกลับมาแดงจะอยู่ข้างบนเหลืองจะอยู่ข้างล่างเออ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 
อ่า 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 อ่าใช่ใช่ อันนี้เนี่ย
อ่าแล้วดียังไงพี่
เออ
คือได้เรียนสอบถามท่านอาจารย์แล้วท่านอาจารย์บอกว่า สีแดงเนี่ย มันควรจะอยู่ตอนบนตรงส่วนที่หนาๆเนี่ย ไม่ใช่แจ้งอีกทีหนึ่ง
อ๋อเนี่ยเนี่ย
อ่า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 
ประมาณนี้
อย่างเงี้ยพี่
อ่า
ประมาณนั้น
อ๋อโอ
ความหนาจะอยู่ข้างบน
ใช่ใช่
เค
ส่วนสีเหลืองความหนาจะอยู่ข้างล่าง
ก็เหมือนกับว่าธาตุดินอยู่ล่างธาตุไฟอยู่บน
อืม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 
โอเค
ประมาณอย่างนี้นะฮะ
อ่า
วันนั้นผมเรียนสอบถามท่านอาจารย์ให้เพราะว่าผมเกรงว่าพวกท่านจะติดผิด
ดิน
ก็เลยเรียนสอบถามท่านอาจารย์ไป
อ่า
อืม อืมอืม
นะครับอันนี้ถ้าเกิดเรามองเห็นทั่วไป
ค่ะ
ถ้าเราเคยเห็นทั่วไปมันจะเป็นสีขาวดำ
ใช่ค่ะ
แล้วมันจะมีจุด อยู่ตรงส่วนที่แบบนูนๆเนี่ยเยอะๆพื้นที่ตรงนั้น
อ่าอ่าอ่า
อันนี้ อันนี้ก็คือสามารถทำได้เลยนะในทิศตะวันออกเฉียงเหนือและทิศตะวันตกเฉียงใต้
ก็ต้องวัดทิศให้
NE กับ
เป็น
เป็น
SW
ใช่เพราะว่าเป็นทิศแห่งธาตุดินเห็นไหมว่าอันนี้เป็นยันแบบเหลืองแดง
อ่า
อ่า
ค่ะ
กระตุ้นความเป็นมงคลได้ครับ
อ่า
วัดจากกึ่งกลางบ้าน
ใช่ใช่
อ่า
สีเหลืองก็เหมือนกับเป็นสุริยันอีกต่างหาก
ใช่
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 ส่วนสีแดงก็เป็นเหมือนกับ
พระอาทิตย์
จัน
จันกลับกันค่ะสีเหลืองจันทรา
เออ
เหลืองจันทรา
อ่า
อ่า
สีแดงสุริยัน
อ่าโอ้ก็หยินหยางอีก
สุริยัน
ยินหยางยิน
เหมือนกัน
ใช่ใช่
หยางยินหยาง
เมื่อ
มันซ้อนกันอยู่
อาทิตย์ไม่ลืมวัน
จันทร์ก็ไม่ลืมคืน
ทะเลไม่ลืมคลื่น
แล้วอย่างอื่นจะลืมอะไร ฉันก็ลืมแล้วตอนนี้ เนื้อจำไม่ได้
ฉันหรือจะลืมเธอ
อ่านั่นแหละครับ
เออ อ้าวติดให้มันถูก
นะ
เอ้ย
อย่าไปฟังแต่เพลงดูนี่ด้วยนะ
รายการ
เออ
มันแทรกเข้ามามี
อ่า
ได้
ทั้งทฤษฎีและความบันเทิงเนี่ย
อ่า
คนไปจำบันเทิงซะเยอะ
หมดเหมาะสมกับรายการเราเนี่ยแหละอย่าไปเครียดทำฮวงจุ้ยอย่างมีความสุข
ใช่ ใช่ ถูก
แล้วคุณก็จะได้ความสุขกลับมา
ใช่
โอเค
นะ
ฮวงจุ้ยไม่ใช่เป็นเรื่องยาก
ครับ
ใช่
อย่าไปคิดว่ามันต้องทำเป็นหลักการไม่ใช่นะ
เออ
ฮวงจุ้ยเป็นเรื่องของจิตใจ อย่างที่ท่านอาจารย์บอกไงว่าถ้าคุณแค่ ทำเหมือนเด็กเล่นขายของอ่ะเอาใบไม้ก็เห็นบอกอันนี้ฉันให้ตังค์เธอ20
อืม
บาทนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ฉันซื้อขนมครกเธอนะอะไรอย่างเงี้ย
เอาค่ะ
เนี่ยประมาณอย่างนี้พลังฮวงจุ้ยก็จะเกิด
อ่า อ่า ฉันเอาเงินมาซื้อก๋วยเตี๋ยวคุณแตงคุณ
อ่า
ครับ
แตงก็ไปหั่นไอ้ใบผักปอด
กระดา ษฉีกกระดาษเป็นเส้นเตี๋ยวส่งให้นี่
มาทำก๋วยเตี๋ยวกิน
อ่า
แหละ
อย่างเงี้ยมันก็จะมีความสุข
ใช่มันอยู่ที่พลัง
ใช่
เพราะว่า
อยู่ที่พลัง
ตอนแรกที่ตาโตทำฮวงจุ้ยอ่ะ แม่เขาไม่เห็นด้วยแล้วเขาทำก็ไม่มีความสุขแล้วเราก็เคร่งเครียดกับการที่จะตึงกับมันผิดหรือเปล่าไม่รู้
อืม
บางทีขยับแล้วขยับอีกขยับอีกขยับแล้ว
<laughs>
นอนไปแล้วลุกขึ้นมาอย่างเงี้ยคือไม่โอเคแต่ตอนหลังๆคือโอเคพอเราทำใจให้สบายแล้วมั่นใจแล้วอะไรตามนี้
อ่า
ก็ปล่อยไป
ก็จบ
เหมือนผมยกตัวอย่างของผมมั่ง
อืม
อ่ะ
ครั้งแรกที่ผมมาเรียนฮวงจุ้ยแล้ว
อืม เครียดเหมือนกันไหม
ต้องแต่งชุดดำอ่ะไม่ต้องพูดถึงตั้งเคสก่อนเอาเรื่องแค่แต่งชุดดำนี่แหละ
เครียด เออเออ
แอนตี้
ทุกวัน
เอาคนถามมาดิ
ถามเลยว่า
ไปงาน
ใครตาย
แต่งทำไมสีดำทุกวัน
ศพเหรอ เออ จริง
ใครตาย
เออ
เออ
ผมก็บอกว่า มันเป็นแบบฟอร์ม
เออ
นะเราต้องแต่งเนี่ยคนเขาแต่งกันแล้วผมไม่แต่งเดี๋ยวก็โดนต่อว่า
อ่ะ อืมอืมเครียดไหม
โอ้ยผมโดนต่อว่าเรื่องนี้อยู่นานมากพ่อผมก็ไม่โอเค
อืม คนในครอบครัว
แม่ก็ไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยนะ
มันก็แหง
โดนเนี่ย
<laughs> อ่า
อืมอืม
จนสุดท้ายเราต้องอธิบายท่านฟังว่ามันเป็นแบบฟอร์มครับเหมือนกับเราแต่งชุดทหารชุดตำรวจอย่างนี้แหละ
อืม ค่ะ
ท่านก็เข้าใจแต่ตอนแรกที่แต่งเราไม่ได้พูดอะไรเนี่ยโดนด่าทุกวันเลย
อืม
โดน
อืม
อืม
ตำหนิว่า
เราไม่อธิบายใช่ไหม
แบบทำไมเธอต้องแต่งดำทุกวันแต่งทำไมมีเหตุอะไรต้องแต่งดำทุกวันนี้เราก็โดน
เออ เออ อื
<laughs> นะ
อืม
ม
อันนี้ก็บอกว่าแต่เราต้องยอมรับสภาพแล้วก็ค่อยๆเจรจากับคนในบ้านในการทำฮวงจุ้ยเพราะว่าบางครั้งเนี่ย หลักการในการทำฮวงจุ้ยเนี่ยบางอย่างคนที่ไม่ได้เรียนรู้เขาจะไม่เข้าใจจริงๆ
ค่ะ
ใช่
ไม่รู้ว่าทำไมต้องทำชิ้นนี้ทำไมต้องติดยันตรงนี้ทำไมต้องทำตรงนี้
อืม
ไม่เข้าใจ
อืม
กลัวเราจะค่อยๆอธิบายได้หรือให้ท่านยอมรับได้มันต้องใช้เวลาสักเล็กน้อย
อืม ค่ะ
อืม
นะ
ก็เรียนรู้กันไปกับ วิชาความรู้ที่เรานำมาเล่าสู่กันฟัง
ครับ
ฝากนิดนึงใครที่ตามดูรายการไม่ทันคุณสามารถเข้าไปที่ช่อง
อืม ย้อน
YouTube ชื่อ
อาจารย์มา
เขียนไปเลยอาจารย์หมาแฟนคลับ
อาจารย์มาแฟนคลับ
อืม
ช่วยดูกันนิดนึงเพราะว่าเราก็ให้เจ้าหน้าที่นะช่วยอัพลงไปตรงนั้นดูเยอะ
ถ้าเกิดคุณดูครบทุกตอนนี่ผมว่า
รู้เรื่องเลย
ๆคุณเก่งอ่ะเอาจริงๆ
เก่งแล้วอะจริง
ทำได้เลย
เพราะว่า
ไม่ต้องซีเรียส
ความรู้ทุกอย่างเนี่ยอัดแน่นอยู่ในนั้นหมดแล้ว
ใช่
ไม่ต้องซีเรียสเลย
คุณจะโชคดีมาก
สมัยพวกผมเรียนเนี่ย
โชคดีมาก <laughs> สมัยผมมาเนี่ย
ไม่มี
สมัยผมเรียนไม่มี
ไม่มี
พวกเราก็ไม่มี
คือผมจะมาถามเนี่ยบางที
ไม่มี
ห้ามลอกกัน
ถามใครก็
มันถามก็
ด้วย
ไม่ได้เออ
ไม่ได้ เออไอเนี่ยคุณดูของคุณไปเลยส่วนตัวไปเลย
คือพลาดวันไหนไม่ได้มาเรียนนะถือว่ากระโดดข้ามไปเลยนะ
คุณยังย้อนกัน
เออ
เพื่อนไม่ให้ดูเพื่อนไม่ให้ลอก
วิชานั้นนะคุณพลาดเลยอ่ะ
เออ
อย่างบางคนถามว่าพี่นัทมีวิชานี้ผมไม่มีอ้าวพี่นัทลืมเรียนบางทีเราก็ไม่ได้มาจริงๆอ่ะเราก็อดไป
เออ เออ ใช่
เขาก็ไม่ให้ดูกัน
อืม
อย่างนี้นะช่วยกันดูช่วยกันศึกษานะคะเพื่อที่จะ ให้เป็นกำลังใจกับทีมงานที่ตั้งใจ ผลิตรายการออกมา
ครับ
ปิดท้ายกันด้วยเรื่องฮวงจุ้ยใน
ฮวงจุ้ยไทย
แห่งเต๋าหมวกดำ
ฮวงจุ้ยของท่านอาจารย์มานะครับ
ค่ะ
การเรียนรู้ย่อมทำให้เป็นคนเก่งขึ้นมาได้ แต่ถ้าประกอบด้วยการรู้ที่จะเรียนด้วย ย่อมจะทำให้เป็นยอดคน
เหมือนเรื่องวันนี้อีกแล้วคุณเตรียมมาให้กับพอดีเลย
อืม ครับ
สุดยอด
รู้แล้วนำไปใช้
ใช่
คุณเป็นอุลตร้าแมนแน่เลย
จึงเกิดผล
ครับ อย่ารู้อย่างเดียว
อ่ะ ใช่
อ่า
รู้แล้วไม่ทำมีป่ะ
มี
มี
มีเยอะ มีอยู่แล้ว
<laughs> ทำไมไม่ทำถามหน่อย
ไม่ทราบเหมือนกันนะเออ
ติด อ๋อ บางทีไม่สะดวกหรือไม่ชอบยังไม่ชอบ
กะว่า กะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้อะไรแบบเนี้ย
หรือไม่ยังไม่ถูกจริต
อ่า
คือยังไม่ชอบแบบนี้
ยังไม่มีข้อโดนใจ
ยังไม่โดนอะไรแบบ
ไม่เราเคยเจอคนหนึ่งสมมติว่าท่านอาจารย์ให้ทำ10
ยังไม่โดน
ครับ
ข้อเขาจะเลือกที่เขาชอบ
อ่า
เขาก็อาจจะเลือกแค่3ข้อที่เขาชอบ
ที่เหลือไม่ชอบ
ก็ไม่ทำ
ไม่ถูกจริต
แล้วมันจะได้ผลไหม
มันก็ไม่ครบองค์ประกอบก็ได้อาจจะแบบ
ก็ได้ก็ได้ได้ ได้นะแต่มันน้อยหน่อยแต่มัน
ไม่ครบโดส
อ่า
น้อยหน่อย
ไม่ครบ
แทนที่คุณจะได้เต็ม100
ใช่
คุณก็ได้30นั่นแหละ
ใช
ใช่ใช่มันได้ไม่เต็มที่
่
หายไป70เงี้ยเหรอ
แต่บางคนที่อย่างที่คุณตาโตบอกเรียนไป10
ทำ15
หนุนหัวนอน
อ๋อ
ไม่ทำเลยดิอย่างนั้น
ไม่ทำเลย
หนุนหัวนอน
เออ
ก็ไม่ได้อะไร
ขอออสโมซิสก่อน
ค่ะ แล้วถ้าเรียนไป10แล้วทำ15
อันนั้นก็ดีดีดี
ดี
ดี
แต่ต้องรู้ด้วยว่าไอ้10ไอ้5
แสดง
ไอ้
นั้น
ว่า
ห้าคุณทำอะไรไปบ้าง
คือมันต้องเชื่อมโยงกันได้
ใช่
หมายความว่าคุณเข้าใจแล้วคุณสามารถเชื่อมโยงได้ไง
โห advance
ถูก
ค่ะ ก็เป็นเรื่องราวฮวงจุ้ยดีๆติดตามเรา3คน3ประสานได้ใหม่พรุ่งนี้ในรายการ
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่
สวัสดีครับ
ดีครับ
ะ อื้อหือ